สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน ฝนตกอยู่คือบ่มีน้ำวะ สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง ทุกทุกท่านพบพ่อกับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
เราทงนานยามแรง
เลาะทงเลาะท่าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสามีเฮาสิพาไปใส่ อันนี้บ่แม่นหน้าเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้หน้าบ่าวฝั่งลาว หน้าไอ้บอย หญ้ากะหลายโพดโพพี่น้องเอ้ย มีขู่ทงหญ้านี่บ่ว่าหน้าเฮาหน้าไอ้บอย
ล้มเท่าละ เอาเกิดเลยนะ
ฮะ เท่า มีอะไร
เน่าแล้ว
อืม มีเท่าเลยพี่น้อง นี่นี่นะ มันเกิดคูปี้พี่น้องเฮากินคูปี้
ล้มคู่กันแล้ว
อันหักอันน้องแคทน่ะกินบ่ได้เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย พิษ กินแล้วเจ็บโลด คันกินหลับเท่านะหูซึกได้เลย ใส่แขนยาวกับบ่ใส่
เมื่อเสียงเงาด้วยสั
อืมนะ อ้าวเฮ้ยตัวผ้าเฮาไปใส่อัน เขาเข้าเจ้าคืองามแท้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ๋ย
ให้ได้เขาเขาเขาลืมนะ
ม่วนนิ่มเฮ้ย
นี่แหละ คันลุ่มเหรอวะคันนี้คันนี้แหละคันตัว
คันนี้แหละไปหอดไทยบัดนี้
นี่แหละ
ม่วนนิ่มเลยพี่น้องสามีเฮา มาหลอกข้างหน้าเข้าเจ้าก็พาเฮา อย่างลบหันลบหนี
นะอยู่ข้างเทิงอยู่นี่แหละคือ
หึ
เทิงตรงนี้
หึ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนละมันก็ นี่ไง
จะเก็บในสายวังเบน
นี่เด้ น่ะหน่อยนี่ก็ บ่งามโอ้โห จักอยู่ในให้แค่นั้น
ธรรมศาสตร์ พี่น้องเอ้ยเขาเขียวงาม เขากับเขาเขาเจ้าดอกพี่น้องบ่แม่นเขาเฮา เฮามาเลาะเบิ่งซื่อๆ เก็บผักแหวนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ยคันไข่แคนเด้
เยอะคือเอานะครับ โอ้ยขาดอีกว่าเอา เอาคนเอาคนน้อย
เก็บผักแหวนเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ ผักอีหินก็มีเฮ้ย
ได้
หึ
ได้
บ่อยากได้บ่
เป็นว่าคุณทำ ท่านหนึ่งน้
มันกำลังเกิดเนาะ
ไปท่านมันบ่มีเหรอ
หึ
ถามว่าพี่ก็ได้
เกือบจะได้สะ
ลายแสน
ขายยังวะ เอ้าหมอนี่ผัดไปปลาเฮา
จะเขาเห็นนะให้เลย
จะเห็นลายอยู่
แต่ว่าลายนะจุ๊บจุ๊บเนี่ยนี่นะ
อยู่ให้ได้สะ ผักแหวนก็อึดพี่น้องเอ้ยมันแห้งมันแรง มันก็เลยอึด แต่กี้นะอยู่หน้าโน่นเบาฝั่งลาว พี่น้องหลาย ปีนี้ผัดบ่มี หึ
เข้าซะ เอา ที่ละ
มันขี้ลายว่าสันพี่น้องเลือกอีกได้
เบิดนั่นแหละ นี่ต้องปิดเข้าแล้วขนาด
เอาโลดขี้เท่ากะ เมื่อล้างเอา
ง่ายเลย
เก็บผักแหว่นพี่น้องเอ๋ย
ง่าย
งามคักงามแน่ งามกะดีอะงามกะดอ งามอีหลีงามอะลอ งามโพดงามโพเอา
เสียอย่างเดียวนะ มีเท้า
เท่ากับเอารถมาล่างเอา ลุยป่าเขาเขาเจ้าเก็บผักแหวนพี่น้อง
จะด่าหัวเลย ไม่ด่า เลยดินอกจากของ
อีหยังกะสร้าง เขาได้ผักแหวนแล้วเป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อสุบก็ได้พี่น้องผักแหวนนะ กินกับแกงหน่อไม้ กินกับหยังกะแซ่บนะพี่น้องเอ้ย ผักแหวนนะนะ บ่มาแล้วน้ำลายเหี่ยพี่น้องพี่น้องเนาะ มีแต่ยอดงามๆขาวๆพี่น้องเอ้ย
ง่าย
เรายืนเป็นกำลังใจให้สามีอยู่คันแทนา ให้สามีเป็นคนลก เนาะพี่น้องเนาะ
เยอะเยอะ ลง ลงยอดกับยอด ลงยอดกับอันนี้มันไปต้องไก่ จังเดียวมันเบิด
อือหือหลายบ่เฮ้ย
ได้
หลายว่าสั่นพี่น้อง
เอาเบิด
หากบ่บอกบ่บอกไผดอกว่าหน้าไผบ่บอกดอกว่าอยู่หน้าไผพี่น้อง
อืมมันยอดขาด บ่เอา
บอกแต่ว่าอยู่ทงหน้ากับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้เป็นความลับพี่น้องอย่าเว้าดัง
หาเหลือเอาแล้วนะ พอละมั้ง
เก็บรถนะเฮ้ย
เดี๋ยว หายแขนเลย
เนาะพี่น้องเนาะเก็บหลายๆเก็บเผื่อพี่น้องนำเฮ้ย เก็บเผื่อ เอฟ ซี ที่เคารพ ยัน เอฟ ซี อยากนำเจ้าก็แบ่งให้ เอฟ ซี นำ เชียงนกกระตุงห้องพี่น้องเอ้ย พุ่นเที่ยงหน้าเฮาพี่น้อง อันเที่ยงหน้าเฮา เที่ยงหน้าพาแซบ จับตาเบิ่งกันดีๆพี่น้องวิธีเก็บผักแหว่นนะ ดึงแนวได้เฮ้ยอยากลงไปน้ำอยู่น้ำเลิกอยู่ ลงไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง วาดน้ำเพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย
ลาย เดี๋ยวมา
ฝนตกกะแข่งน้ำแก่งกะลุย
เดี๋ยวมาให้กันลายสักอย่างนะ
เผื่อท่านผู้ชม
น้ำหน่อยใหญ่นี่ครับ ไม่ใช่ละ
มันมีน้ำพี่น้องอันนี้นะ
นี่ปาดจับว้าว อีกห้าหน่อยใหญ่
นี่พี่น้อง
จับดึง
นี่ได้เคยหยอดนี่ อืม
เนาะแต่ที่ได้เงามันอยู่พี่ เงามันอยู่ ดึงแคลนไปเบิดแล้วนี่ เงาหนึ่ง อ๋อ ทำสิคิด นี่
เอ้าบ่ได้มีแตนว่าว่าซ้ำสิกินผัดดึงตัวนี้ผัดขาด
มันต้องขึ้นมาเอาสิไปใช้ผู้ ถึงยอดแล้วตัว
ทางหน้าก็ยอดใหญ่เฮ้ยนี่แน่นี่มีแต่ยอดใหญ่ๆเด้นี่ลกออนเบิดเด้อ
โอ้หลายแล้วสำนี่ นี่มันฟูอยู่นี่ยอดนี่ นี่ดึงอันนั้นนี่เลอะ คุณ โอ้ สุดยอด
ถือบ่เนาะพากันแล่นสนั่นพอ
ว่องได้นี่นะ เสื้อเนาะตรงนี้คือ เอาเบิดหาเบิดโคตรเลยถูก
ปาด
เอาเดียว
ปาดพี่น้องเครือหนึ่ง
หาเหลือเอาเนาะ
หาเลือกเอาว่าซั่นพี่น้องมีสิทธิ์เลือกเด้ เพิ่นฮู้ก่อนหมู่หมองเก็บผักแหวนนะพี่น้องเพิ่นมีสิทธิ์เลือกพี่เฮ้ยทางนี้ใบมันยังอ่อนๆนะ
นี่เราเอาอยู่สิ อ่อนไป ดึงหาสิแลนหา นี่ โอ้ยเดี๋ยวแล้วเนาะนาลีตัวนี้ เดี๋ยวเรายาวเลย
มันฆ่ากันได้นะมันดึงบ่ไป มันของกัน
อืมใหญ่เลย นี่
มันขาด งามโพดงามโพพี่น้องเอ้ย ใช่เอ้ยยก
เขาก็
ยกขึ้นเบิ่งดู
นี่อ่ะ เดี๋ยวนกกระตุกทางนี้ก็ได้ อืม
เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ
เขาก็สิขอบใจหลายๆเด้อมันลกผักแว่นก็สิมาเขาคะแนน
ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้น้องแคท ตลอดมาพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ ที่ฮัก
ก็
และเป็นกำลังใจให้น้องแคทคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทนำเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี